มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ อ่าแจ่วกุ้งเด้อจ้าพี่น้องจ้าแจ่วกุ้ง ฝอยพี่น้องจ้าผักแพดกะอุ้ยเต็มคาราเบลเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้ผักกาดหินพี่น้องจ้าบักเขือแล้วก็สิมีผักสะระแหน่ สะระแหน่นำพี่น้อง ผักกาดดอกงามงาม งามอีหลี มาจ้ะ อุ้ย บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเพิ่งมาเจอ เพิ่งแบบได้กินนี่ล่ะ อืม อืม แซ่บคัก อืม แจ่วกุ้งใส่บักกอกโอ้ยแซ่บแรงพี่น้อง อืม อืม เป็นสีบดๆ พี่น้องยับ อืมก็สวยดีค่ะ สะระแหน่พี่น้องงามงามแพทปลูกเอา งามคัก ผักอืม แต่ละอย่างนี่บ่ค่อยได้ซื้อดอกพี่น้อง ปลูกเอากินค่อยแซ่บ ครับ อืม ใส่มะกอกเด้อนี่พี่น้อง ของแซ่บ หอมมะกอก หอมเอพี่น้อง อืม ได้กินอาหารอันอีสานบ้านเฮาเนี่ยแซ่บคักเด้อ ตูดขึ้นตูดลงอยู่นี่ล่ะ <laughs> ครับ อืม อืม อืมพี่น้อง ฝนตกแบบ อืม ฝนตกอีหยังยามเนี่ย หึ ฝนตกฝนตกพี่น้อง ตกกระยา แต่จะกินเนาะ อืมแซ่บหลายพี่น้อง เบิ่งมะกอก อืม มะกอกแก้วหอม บาดโถพี่น้องจ๋า แซ่บคักแซ่บแน่ ตำแจ่วกุ้งใส่บักกอก อุ้ย ผักกับผักหลายๆ เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปในเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า